มาเอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม World of Tanks Blitz อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมารีวิว mod เป้าเอ่อ ไม่ใช่ mod เป้าดิ scope sniper นะ scope แบบซูมแบบเรียวอ่ะ เออ mod ตัวนี้จะทับไฟล์กันได้หลายตัวนะครับ สามารถทับไฟล์ไอ้ตรงกลางก็ได้ เผื่อใครที่ยิงไม่แม่นเหมือนผม ผมก็ลงทับไฟล์ตรงกลางอีกที ก็จะได้เป้าเล็งกลมๆตรงกลางมาเพิ่มอีกอันนึง อ่า เดี๋ยว test ให้ดู สร้างห้องเลย ก็ mod ตัวนี้เป็น mod ของไม่ใช่ mod ที่ผมทำนะ ตัวนี้เป็น mod ของ ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง ผมก็ยังไม่ได้ขออนุญาตเข้ามาเหมือนกัน แต่ว่า ผมจะแปะ ช่องเขาไว้ description อะไรกันนะครับ ก็ไปติดตามไป follow เขาได้ ไปกดติดตามกด subscribe ให้เขาด้วย กดไลค์ให้เขาด้วยนะ อ่า ใน interface หน้าแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราเหมือนจะไม่มีอะไรก็ปกติใช่ไหม นอกจากไอ้ตรงกลางที่ผมลงเพิ่มขึ้นมานะ สีเขียวอะ เป้าโหลดอะ อ่า ปึ๊บ นี่ครับ มันจะเป็นเป้าตัวนี้ ที่ผมชอบตัวนี้ก็คือมันแบบ มันไม่ได้ทำขอบให้มันหนา มันดำจนเกินไป มัน มันจะมองเห็นรอบๆได้นะครับ ตรงตรงกลมๆข้างๆอ่ะ มันจะมองเห็นรอบๆได้ ซึ่งตรงนี้ที่ชอบ อ่า ก็มอนตัวนี้ลงง่ายๆ แตกไฟล์เหมือนปกติเลย เดี๋ยว จะแปะไอ้วิธีวิธีเอ่อ ลง mod pack ไว้นะครับ ก็เหมือนเดิมใต้คอมเมนต์ เพื่อไม่สับสน อ่า สังเกตได้ว่าไอ้จุดกลมๆสีแดงตรงนั้นน่ะ ตรงนี้คือจุดตรงกลางนะครับ ถ้าใครใช้เป็น เอ่อ เดี๋ยวให้ดู เป้าที่ทรง A นะ ให้เวลาเล็งศัตรูครับผม ผมแนะนำให้เล็งขึ้น ขึ้นจากจุดที่เราจะเล็ง สมมุติจะตัดหัวแท็ก ให้เล็งขึ้นเผื่อนิด นิดนึงครับผม เพราะว่าไอ้เป้าทรง A เนี่ย มันจะ เหมือนลูกกระสุนมันจะย้อยลง มันจะ มันจะดึงเป้าขึ้นนะครับ มันจะไม่ค่อยตรงกับเป้าเท่าไหร่ ใครที่ใช้ใช้ทรง A นะ เหมือนผมอะ โอเคครับผมมีเกม มาแนะนำสองเกม เบาๆกันก่อน เดี๋ยวจะไปรีวิวคันนี้ให้ด้วย พี เค หนึ่งหกแปด วี เค หนึ่งหกแปด เป็นรถทองที่เล่นง่ายแล้วก็เกาะหนานะครับ แล้วก็ ทำเงินได้ดีด้วย นะ ใครที่เอาไปฟาร์มตังฟาร์มอะไรก็แนะนำเลย ตัวนี้ ของแท้ อ่า ยุบห้องก่อนแป๊บ อ่า กลับมาแล้ว สักครู่นะครับ อ่า มาดูคร่าวๆคันนี้กัน คันนี้ผมได้มาในราคา แปดพันห้าร้อย ทองนะครับ ตีเป็นเงิน ตีเป็นเงินไทยนะก็ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ กว่าบาทครับผม แปดร้อยเก้าสิบ บาทได้ครบเซตเลย อุปกรณ์ครบ แต่งมาครบเรียบร้อย ปรับแต่งเอาได้ มี skin มีอะไรแถม มีบัญชีพรีเมียมแถมเรียบร้อยครบ มีบัตรตัวเร่งตัวคูณให้มาครบ ก็ถือว่าคุ้มนะครับในราคานี้ ก็ได้เยอะอยู่ อ่า ก็ เลือดจะอยู่ที่ สองพันหกสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ใส่ใส่เพิ่มเลือดนะ damage จะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เจาะเกราะก็กันปานกลางนะ Heavy Tank นะ เอาเลยมาก คันนี้ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ลงเนิน ยี่สิบสาม ครับ ขึ้นเนิน เจ็ด ค่อนข้างที่จะช้านิดนึง เพราะเกราะมันค่อนข้างที่จะหนา ก็ ป้อมปืนด้านหน้าครับ หนา สองร้อยสามสิบห้า มิลนะ ตัวถัง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลด้านหน้านะ ด้านข้าง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ข้างหน้านะ อันนี้ ตัวถังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ก็เป็นจุดเล็กๆให้ยิงตรงตีนตะขาบ แล้วก็มีตุ่มตรงหัวนิดนึงระวังหน่อย อ่า ด้านหลังก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลทั้งหมดเลยทั้งตัวถังทั้งด้านหน้านะครับผม ทั้งด้านข้างทั้งด้านหลังอะไรก็ตามนะ ข้างบน ยี่สิบ มิลครับ ก็ตามนี้ครับผม ก็เจาะเกราะ ลูก เอ พี ซี อาร์ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ลูก ลูก เอ่อ ไม่ใช่ลูกฮีทดิ ลูก เอ่อ ลูก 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 ลูกเจาะเกราะแหละ มันชื่ออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ อันนี้จะเจาะที่ สองร้อยหกสิบ เพราะว่า คันนี้ไม่ได้ใช้ลูกฮีทนะครับผม เป็นลูก ลูกเจาะเกราะแบบลูกไอ้นี่ ลูก ลูก เอ พี ซี อาร์ นั่นแหละ พูดผิด เอ พี อ่ะ เจาะ สองร้อยยี่ เออ อันนี้ เอช อี ฮะ เอช อี เจาะ หกสิบห้า นะครับ ตามนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราไปดู อันนี้กัน ปืน ปืนจะใช้เป็นปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิล เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เซน มิลนั่นแหละครับ ใช้ปืนร้อย ร้อยยี่สิบแปดนะ อะไรไม่รู้อ่านเอา ขี้เกียจอ่านครับ เวลา เวลาในการเล็ง สี่จุดห้า ค่อนข้างที่จะ หนักใจอยู่นะ กว่าเป้าจะหุบนี่แบบ อื้อหือ การกระจายกระสุนอยู่ที่ ศูนย์จุด สามจุดห้า อะไรนี่แหละ ก็ คันนี้ แม่นเอาการครับ ปืนคมเอาเรื่อง นะ เวลาบรรจุอยู่ที่ สิบสี่ วินาทีนะครับ ก็ตามนี้ครับผม มุม มุมยกอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา มุมกดอยู่ที่ แปด องศา ลบแปด นะครับ น้อยมาก อย่าเล่นเนินนะ คันนี้ไม่แนะนำ เอ่อ เรื่องค่าพังตัวไม่ต้องพูดเลยฮะ แค่สาม ก็ตามนี้ครับผม จุดที่ต้องระวังนะ ข้างหน้า ตรงแก้มนะครับ ตรงแก้มข้างๆนี่ หัว ตัวถังครับ ตัวถังเอียงปิดจบ แต่แก้มนี่ต้องเบี่ยงหลบนิด นิดเดียวครับ เบี่ยงเยอะยิงข้างได้ ค่อนข้างเล่นยากนะครับ ช้านิดนึง โอเคครับ มี gameplay มาให้ชม สองเกม ขอให้สนุกครับผม ไว้เจอกัน
เอาล่ะครับ map แรกผมมาอยู่ในป้อมสิ้นหวังนะครับ ก็เกิดทางลายขวาสุดเลยลาย Heavy Tank อยู่ในห้อง tier เจ็ด tier แปดนะครับ ก็ได้ เกิดฝั่งนี้เลยก็ค่อนข้างที่จะ เดินช้านิดนึง ก็อย่างที่เห็นครับว่าเกม เกมเราเป็นเกมดันนะ เพราะว่าทีมเขาค่อนข้างรู้สึกว่าจะตั้งรับแทน เพื่อนเราก็เลยดันเข้าไป วิ่งอยู่ที่ สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สิบแปด สิบเจ็ด ครับ เท่านั้นครับผม ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ อย่างที่บอกไป แล้ว เกมนี้เหมือนทีมเขาจะตั้งรับจริงๆครับ มาถึงผมเจอแจ็คแพน เจแพนเซอร์สองนะ ก็โดนมาฟรีดอกนึงเลย ห้าร้อยครับผม ห้าร้อยหรือเท่าไหร่นี่แหละไม่แน่ใจดูไม่ทัน แต่ก็เจ็บนะครับ เจแพนเซอร์นี่ก็เจแพนเซอร์สองเอาเรื่องอยู่นะ เล่นเป็นยืนเป็นหน่อยนี่โอ้โหสุดยอดเลยครับ เจอ เค วี สี่ กับไทเกอร์สองอยู่ข้างหน้า ซัดเพจล่างเข้าไปไม่เข้าครับผม นัดนี้ นัดนี้น่าจะโดนเพจบนเขานะ อย่างที่บอกครับ ปืนมันคมครับ แต่ต้องเล็งนิดนึง เหมือนไอ้ เค วี สี่ เขาจะติดนะ เขาจะคาเพราะว่าแท็กเขาหลุดนะ ในตรงนี้มีไทเกอร์สอง หนึ่งคันข้างหลังเรา แล้วผมเล็งหัวแล้วก็ซัดครับ เข้าครับผม นัดนี้เข้า มันจะยิงยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าจอกมันเจาะก่อนน้อย มันเป็น heavy tank ครับผม ก็มาถึงก็นัวเลยครับ โอ้โห ตรงนี้แดง แดงเถือกเลยครับ มีตรงข้างหน้ามีคีมีเอ่อ คิงไทเกอร์ยืนค้ำอยู่กับผมสองคนนะ ถ้าคิงไทเกอร์ตายนี่คือคือแย่ครับผม อ้าว ซัดไทเกอร์สองไปสามร้อยกว่าๆครับ ก็โหลดค่อนข้างที่จะนานครับ โหลด สิบสี่ สิบห้า วิ แต่คุ้มกับ damage ครับผม แล้วก็ซัดหัว เค วี สี่ เข้าไป ตรงนี้ไม่น่าเข้านะ แล้วคิงไทเกอร์โดน เค วี สี่ เก็บไปฮะ ลำบากแล้วครับ ตรงนี้มีผมยืนค้ำอยู่คนเดียว อ้าว นัดนี้ไปไหนฮะ นัดนี้น่าจะขึ้นฟ้าไปนู่นนะ ปืนมันแม่นครับ มันแต่มันต้องเล็งนะ ขยับทีนี้เป้าบานเบอะเลย เห็นคิงไทเกอร์ครับ ซัดคิงไทเกอร์ไป รางกระสุนเสียหายไป โอ้ย ทีมมันก็เจ็บเหมือนกันครับ เพื่อนเรายิงคมมากอะ เก็บ วี เค ร้อยไปครับ เก็บไปก่อนนะ ลดประชากรไปก่อน ไม่งั้นลำบากแย่เลย คิงไทเกอร์สองคันนะอยู่ข้างหน้า อ่า ผม last shot เพื่อนเก็บไปหนึ่ง ยังเหลืออีกคันครับ ไอ เอส สาม ไอ เอส สาม ก็เจ็บเหมือนกันนะ มีโอกาสที่เขาจะตายนะครับ เราต้อง save เพื่อนไว้ก่อน เก็บคิงไทเกอร์ไปอีกหนึ่งคันครับ ดับเบิลยู แซด หนึ่งสามหนึ่ง ไอ เอส สาม เขา snap สวยนะเมื่อกี้ ผมเล็งดักกะรอ ดับเบิลยู แซด ออกมานะ แต่เห็นลีโอนะ ซัดตูดลีโอไป เหนาะๆครับผม ก็รอโหลดครับผม โหลดค่อนข้างที่จะนานนิดนึง ตรงนี้มี J Panzer ทู นะ แต่ว่า เขาจะยังไง เขาเหมือนจะโดนปิดล้อมนะ แล้วเขาเก็บ เอาโอ้โห ล้างแหกเลยครับ หัวบินกันเลยทีเดียวนะ แต่ damage น้อยนะ damage สามร้อยแต่หัวบินเฉย J Panzer ยังไงฮะ แล้วก็เรียบร้อยฮะ เก็บ ผมเก็บ J Panzer ไป สรุปคะแนนกันครับ เกมแรกผมได้คะแนนไปที่ เท่าไหร่นะ โอ้ เป็นตารางคะแนนที่ดีครับผม ได้เงินมา ได้เงินมา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ได้มาใช้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เอ็ม แตกไปได้ เลลี่วอเตอร์ แล้วก็ท็อปกัน เอทแทงเกอร์ ครับผม นั่นก็คือ เอ็ม นั่นเอง ยิงไป สามพันแปดร้อย damage kill ไป ห้า ยิงไป เจ็ด spot สามร้อยสี่ damage เกมที่สองผมอยู่ใน map คาสติล เกิดทางฝั่งลายซ้ายลายขวาเหมือนเดิมนะครับ ลาย Heavy Tank ก็เกิดมาก็ได้เดินขึ้นเขาเลย ค่อนข้างที่โชคร้ายนิดนึง เกมนี้ผมเอา เอ พี มาลูก เอ พี มา ห้าสิบ เลยนะ ไม่เอา เอช อี มาเลย เพราะว่า ไม่น่าจะได้ใช้อะ ใช้ก็น้อยนะครับ เอาคมเขาว่านะ <laughs> เดินมาตรงนี้ครับ มันก็เสียวนิดนึงนะ แบบมัน มันเกมมันเริ่มมานานแล้วรถเร็วเขาน่าจะถึงก่อนเรานะ เรานี่เปิดโล่งเลย ตัวเบลอ มีคิงไทเกอร์ดันเข้ามาช่วยครับ ยืนค้ำอยู่ตรงนี้ แหม ปืน ปืนไม่ ปืนไม่ top นะ ปืน ปืนกระบอกก็นี่นะ แต่ก็ดีอยู่ ข้างหน้าเจอสโกด้า ที สี่สิบห้า นะครับ แต่มันเขาอยู่มุมอับนะ เรายิงเขาไม่ได้นะ ตานี้ แอล ที ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่เลยนะครับ ปกติถ้ามี แอล ที เดี๋ยว แอล ที จะวิ่งขึ้นเขาไปนู่นแล้ว เราจะสปอตแล้ว ผมเห็นแคมรานะ แต่เขาหายไปก่อน ซัด เอ็ม หนึ่งสี่ อะดอกนี้ไม่โดนครับ น่าจะเป้าไปล็อกตัวอื่นก่อน เลยวืดไป น่าเสียดายนะครับ เขาเปิดตัวให้ยิงขนาดนั้นแล้ว โหลดเสร็จขึ้นมาใหม่ครับ ผมยังไม่ดันขึ้นไปสุดนะ ยิง ไอ เอส ยู หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ เข้าไปหนึ่งนัดเกือบเดี้ยงนะ เหลือ ห้าสิบเอ็ด damage โดนทางนั้นสวนมา สี่ร้อย แต่ แต่ก็ไม่ ไม่เข้านะครับ ไม่เห็นว่าเป็นใครเหมือนกัน น่าจะสไนมา สโกด้า ที สี่สิบห้า ยิงเข้ามาอีกไม่เข้าครับ ยังกัน damage ไว้ได้ ซัด วี เค ร้อยเข้าไปอีก แหม วี เค ร้อยเขาก็ใจกล้านะครับ เขาเดินเข้ามาอย่างนี้เลย เอ ที สิบห้า ซอยยับฮะ ผมได้จังหวะยิงอีกหนึ่งนัดครับ แล้วก็ซัดไปอีกหนึ่งนัด สี่ร้อยกว่า สี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยเก้าสิบเลยนะ แต่ละนัดบางทีขึ้น ห้าร้อยอ่ะ เคลียร์ วี เค ร้อยเสร็จแล้วครับ กลับขึ้นมาบนเขาอีกเหมือนเคย เห็นชาร์ป ชาร์ปลินนะ สแนปยิง ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า damage เข้าไป ขึ้น damage ตกใจนะ damage สูงสุดเลย ก็สโกด้าทีมเขาเก็บ เอ ที สิบ เอ ที เจ็ด แล้วไปแล้ว แล้วผมเก็บชาร์ปลินเข้าไป Object สองห้าสอง ยู ดันเข้ามาตรงนี้ โอ้ย ผมโดน ผมโดนมา สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เลยนะ ปืนเขาแรงนะครับ ปืนเขายิง สี่ร้อยหกสิบ เท่าเราอะ แต่เขาโหลดเร็วกว่ามั้ง ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ตรงนี้มุมกดไม่ได้ ยิงติด Space Armor อะ แล้วเพื่อนมาบัง ไอ เอส มาบัง ไอ เอส รอดไหมยังไง เขามองๆเหมือนเขาจะขึ้นนะ แต่เขาไม่กล้า ซัดเข้าไปนะ สี่ร้อยห้าสิบห้า damage แล้วเขาก็เก็บ ไอ เอส ทีมเราไป ผมช่วยอะไรไม่ได้นะ ผมโหลดช้านะ จังหวะนี้ชนครับ ต้องชนดันไว้ไม่ให้เขายิงนะ เพราะว่าเขายิง เขา เขามุม มุมยก มุมกดเขาไม่ค่อยดีนะครับ พวก ไอ เอส อะ แล้วก็ชนดันครับ เพื่อนเก็บสวย เหลือ Camera Phantom อยู่อีกหนึ่งคันนะครับ ตรงนั้นหน้าผมน่าจะยิงได้นะ เดี๋ยวผมถอยตูดขึ้นไปยิงนะครับ Reverse Cape เข้าไปนะ อย่าเดินหน้านะ เพราะว่ามันลงเนินครับ มันขึ้นเนินนะมัน มันช้านะ ซัดไปหนึ่งนัดครับ ชี้เป้าให้เพื่อนเข้าไปจัดการ เพราะผม ผมคิดว่า สโกด้า ที สี่ห้า น่าจะดันไปชิดเนินมาแล้ว แล้วก็เป็นอย่างที่คิดครับผม โอ้โห นัดแรก นัดแรก นัดแรกไม่ผิดพลาดทางนิดหนึ่งนะครับ เน็ตปิงนิดหนึ่ง อ่า ยิงมาเลย ยิงมา แล้วก็เรียบร้อยครับ ไปดูสกอร์กัน รถคันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะ โอ พี นะครับ ถ้าเล่นเป็นยืนเป็นนะ แต่ถ้าโดนลุมเยอะๆ แบบโถมทีเดียวเข้ามาแบบมันสู้ไม่ได้ครับ เพราะมันโหลดช้ามาก สกอร์ค่อนข้างดีครับผม ได้เงินมาใช้ สองแสน ครับ เอ็ม แตกไปและได้ High Caliber ยิงไป สี่พัน